จนรักสุดฉาวนางเอกเผลอถึงจื้อเปิดจนรักที่นางเอกดังถึงชายชู้ที่สนั่นฉันที่เพิ่งรู้จักตกหลุมรักกันเป็นครั้งแรกนั่นเอง แต่อีกเรื่องข่าวเช้าที่นอกใจที่เลียวโกะนั้นอีโวโกะอยู่ว่าอดีตนางเอกชื่อดังยุค 90 ที่ญี่ปุ่นก็ยังคงเป็นที่พูดถึงเสียหายภาพลักษณ์ของเธออย่างรุนแรง ล่าสุดมีการเปิดเผยถึงเนื้อหาจากที่จดหมายรักที่เรียวคิโอที่ซูโอที่เขียนถึงชู้รักนั่นเอง แฟนเพจคนดังกล่าวได้โป๊ะชู้ชายกูลนั่นเองแบบหวานซึ้งว่าเขากำลังให้เธอรู้สึกถึงความการตกหลุมรักเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ในจดหมายก็เดียวมิโกะนั้นก็สุโอนั้นก็เขียนถึงและเฟมที่ชื่อดังว่าและดังที่ชายชู้กูโกะนั้นก็ถึงสำคัญที่เป็นคนรักที่ในโลกของฉันหลังจากในวันที่เราคงต้องห่างกันในวันสักระยะหนึ่งเราก็ได้ไม่ได้ที่จะเจอกันเพราะฉันก็ต้องเดินหน้านิดหน่อยนะคะ รู้สึกเหงาจังเลยคิดถึงคุณจริงๆนะคะ แม้ว่าฉันก็ไม่อยากจะยอมรับ แต่ว่าเพราะคุณทำให้ฉันรู้ว่าฉันยังไม่หมดหวังในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นคนรักแรกที่รู้สึกตกหลุมรักใครสักคนอย่างจริงจังนั่นเองความปรารถนาของฉันที่มีต่อคุณทำให้ฉันมีความสุขและชูชากูนั่นเองฉันขอบคุณจริงๆนะคะ ส่วนโทบะก็ตอบกลับด้วยจดหมายรักและเขียนข้อความว่าเผยว่าและชอบเดียวโกกจริงๆนะคะ ผมก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว นอกจากคุณ ฉันก็ต้องการทำให้คุณมีความสุขจริงๆ จากซุ้มข่าวเช้าที่ต่างทำให้แบรนด์สินค้าเธอนั้นรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์นั้น และยอดขายถล่มติดนางเอกชื่อดังที่ต้องดังออกมา และคาดว่าอาจจะเป็นการแบรนด์ที่มีการฟ้องเรียกค่าเสียหายต่อไป